อยากส่ง QR code อินสตาแกรมให้กับเพื่อนๆทำยังไง ไปดูกันเลย ให้เราเข้าไปที่ Instagram แล้วก็มาตรงนี้เลยค่ะ มาที่โปรไฟล์ เข้ามาเสร็จแล้วนะคะ ให้เราขึ้นไปขีด3ขีดข้างบน มาที่ QR code เห็นไหมมันจะมี QR code แล้วเราแค่นี้นะคะ เราก็สามารถแชร์ QR code ให้กับเพื่อนๆได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็สามารถแชร์ไปให้กับเพื่อนๆเราได้ค่ะ ไปที่แชร์ได้เลยค่ะจะแชร์ไปที่ไลน์ก็ได้นะคะสมมติว่าเราจะแชร์ไปในกลุ่มไลน์เนาะส่งไปได้เลยจ้า ทีนี้เราจะไปเช็คค่ะ มาหรือยังนี่คือ QR code Instagram ค่ะ เราก็บอกว่าฝากกดติดตามด้วยนะคะ ทีนี้เพื่อนๆของเราก็จะสามารถกดติดตาม QR code ได้เลยค่ะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถไปทำตามได้เลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย